กรรมที่ทำให้อาภัพโชค และเคล็ดในการบรรเทา หลายท่านอาจจะมีบ่อยครั้ง ที่อาจจะน้อยใจในโชคชะตา เห็นคนอื่นเขามีโชคลาภอยู่เป็นประจำ แต่ตัวเรากลับไม่มีอย่างคนอื่น บางคนอาจไม่ได้เป็นคนดี หรือแม้แต่ทำงานเก่งกาจอะไรเลย แต่ทำไมเขาถึงมีโชค หรือมีคนคอยช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะบุญเก่าที่เขาสะสมเอาไว้ในเมื่อภพชาติก่อน มาในชาตินี้ บุญนั้นย้อนกลับมาส่งเขา เช่น คนที่จู่ๆถูกหวยลอยเป็นล้านๆ เป็นมหาเศรษฐีได้ในคราวเดียว ก็เพราะกรรมดีที่เคยทำบุญไว้ โดยมาเป็นกรรมตัดรอนฝ่ายกรรมดีที่มาพลิกชีวิต จากที่จนให้รวยในพริบตา หรืออยู่ดีๆ ก็มีคนเอาโชคลาภมาให้ เพราะในอดีตชาติ เคยทำบุญทำทานกับพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากๆ เช่น ใส่บาตรกับท่านที่กำลังออกจากนิโรธสมาบัติ คือได้เคยถวายทรัพย์ ข้าวน้ำ อาหาร เพื่อช่วยบำรุงท่าน โดยทำแบบไม่เสียดายแม้แต่น้อย เพียงเพราะต้องการจะทำบุญด้วยใจ หรือเป็นผู้ที่ได้บุญโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเดินผ่านไปยังกองบุญงานบุญหลายๆงาน เช่นงานทอดกฐิน พระป่า เห็นแล้วก็เกิดศรัทธา อยากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงได้ทำบุญไป หรือทำทานใหญ่ให้กับคนหมู่มาก ได้ประโยชน์ในทานนั้นเป็นต้น กรรมเหล่านี้เองที่เป็นตัวสนับสนุน และส่งเสริมให้คนมีโชคลาภอยู่เสมอ บางคนมีโชคลาภก้อนใหญ่เสียด้วย ดังนั้นเมื่อพิจารณาเหตุของคนที่ถูกหวย มีลาภลอย ก็ลองคิดย้อนกลับไปดูว่า เหตุใดเราจึงอาภัพอับโชค ไม่มีลาภลอยเช่นเขาบ้าง ก็เป็นเพราะกรรมดังนี้ เหตุจากกรรมเก่า เหตุที่ทำให้ไม่มีโชคเลย ก็เพราะในอดีตชาติ หรือปัจจุบันชาติ ไม่เคยทำบุญทำกุศลด้วยทานใดๆ แม้แต่เพียงเล็กน้อย หรือจะทำทานอะไรแบบเสียไม่ได้ ให้โดยที่ยังมีความตระหนี่อยู่ในใจ หรือไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อน ไม่เคยเกื้อกูลใครด้วยจิตใจที่เมตตาอารีอย่างแท้จริง หรือทำบุญทำทานเพื่อเอาหน้า เอาชื่อเสียง หรือที่เรียกกันว่าทำบุญจอมปลอม หรือหากจะช่วยใครแล้วต้องมีผลประโยชน์ จึงจะยอมทำ คือหวังในสิ่งตอบแทนอยู่เสมอ หากเป็นผู้เคยทำทานด้วยแก้วแหวนเงินทอง หรือของมีค่าอะไรก็ตาม ก็เป็นของที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ คือไปลักขโมย หรือฉ้อโกงเขามา เบียดบังมาแล้ว แอบอ้างว่าจะน่าไปทำบุญ เป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังไม่เคยรักษาศีล หรือเจริญภาวนาใดๆ สังเกตได้จากจำคำสวดมนต์ไม่ได้เลย แม้แต่คำง่ายๆ เช่นแค่ท่องนะโม หรือกล่าวสมาทานศีลห้า ก็จำและท่องไม่ได้ อีกทั้งยังชอบทำผิดศีลข้อ2อยู่เป็นประจำ อาจจะไม่ได้ขโมยของโดยตรง แต่ใช้กลวิธีอุบายต่างๆ หรือถือเอาตามวิสาสะเอาไปแบบไม่ได้รับอนุญาต โดยที่เจ้าของเขาไม่รู้มาก่อน และยังไม่ได้เอ่ยปากจะให้ และที่สำคัญก็คืออาจจะเคยสร้างกรรมหนักไว้ เช่นในอดีตชาติเคยฆ่าสัตว์ พรากชีวิต ทรมานผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ก็ตาม บุญนั้นอยู่ส่วนบุญ บาปนั้นอยู่ส่วนบาป ที่ต้องให้ผลทั้งสองด้าน เจ้ากรรมนายเวรจึงมีจิตอาฆาต มาคอยบังบดโชคเอาไว้ ไม่ให้คนผู้นั้นประสบความสำเร็จและก้าวหน้า เหตุจากกรรมใหม่ ในความจริงคำว่าโชคนั้น ได้มีผู้ที่เคยทำการพิสูจน์มาแล้วมากมายว่า คนเราจะมีโชคหรือไม่มีโชค อยู่ที่ตนเองกล้าที่จะสร้างขึ้นมาหรือไม่ คนที่ไม่มีโชคเลย คือณปัจจุบันเป็นคนเกลียดค้านไม่ยอมออกไปแสวงหาโอกาสให้ตัวเอง ชาตินี้คงจะพบกับคำว่าโชคลำบากเสียหน่อย แต่เมื่อคิดได้ และพยายามขวนขวาย และทำงานออกสอดแสวงหาโอกาสที่ดีอยู่เสมอ โชคจึงจะมาสู่ชีวิต การที่คนเราจะมีโชคหรือไม่มีโชคนั้น อยู่ที่ความขยันแสวงหาทรัพย์อย่างสุจริต มากกว่าการวิ่งไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลงมัวเมาซื้อหวยหลายๆเบอร์ จนหมดเนื้อหมดตัว เอาเงินทุ่มไปกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นลาภลอยมา ในคนที่มีโชคลาภหรือมีบุญเก่ามามาก เมื่อถึงบุญเก่าส่งผล อยู่เฉยๆที่บ้าน ก็มีคนเอาลาภมาส่งให้ ดังนั้น หากต้องการจะประสบกับโชคลาภ ก็ต้องปฏิบัติตน แก้ไขกรรมใหม่ให้ถูกต้อง ทั้งทางโลกและทางธรรม เร่งสร้างความดี สร้างบุญเสีย เพราะบุญเป็นตัวการสำคัญ เป็นเหตุโดยตรงที่จะทำให้มีโชคลาภ ซึ่งผลของพระพุทธเจ้า ตรัสว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุ มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรรมที่ได้กระทำ และกรรมเป็นผู้จัดสรรไว้แล้วเท่านั้น ดังที่กล่าวยกตัวอย่างไปแล้ว หากต้องการจะเป็นผู้ที่มีโชคลาภทำมาค้าขึ้น ค้าขายได้ร่ำรวย มีแต่คนสนับสนุนส่งเสริมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโชคดีทั้งสิ้น ควรพึงปฏิบัติแก้ไขในทางธรรม ทำบุญทำทานด้วยหลักแห่งการทำทานที่บริสุทธิ์ โดยที่ทานนั้น ขอให้มุ่งหวังเพื่อเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ หรือเป็นทานที่เป็นไปเพื่อส่วนรวม เช่นการร่วมถวายผ้ากฐิน ผ้าป่า หรือว่าร่วมสร้างบริจาคปัจจัยให้เป็นประโยชน์แก่วัด ชักชวนคนให้มาทำบุญ และเลือกคบแต่คนดีเป็นกัลยาณมิตร ที่จะช่วยเกื้อกูลกันได้ ทำทานด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ปิดทองหลังองค์พระ จากนั้นให้ทำการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้ที่เคยก่อกรรมในเรื่องของการทำแท้งมา ขอให้ระบุเจาะจงบุญให้ที่เด็กที่เคยปิดกั้นดวง และความเจริญของเราไว้ และต้องถือศีลในข้อ 1 เรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และข้อ 2 เรื่องการลักทรัพย์ เบียดบังผู้อื่น ต้องอย่าบกพร่องเป็นอันขาด ถ้าวันไหนศีลขาด ต้องสมาทานศีลใหม่ ตั้งใจใหม่ทันที หมั่นสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ หากเปิดกิจการค้าขาย ห้างร้าน ควรที่จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่เขาดูแลสถานที่แห่งนั้นด้วย ไม่ทำอะไรผิดศีล ผิดธรรม ในสถานที่แห่งนั้น หมั่นบูชาองค์เทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเอกเกี่ยวกับโชคลาภ ความร่ำรวยเอาไว้ เพื่อความเป็นมงคล อย่างเช่นหมั่นสวดคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระคาถาเงินล้าน เพื่อเสริมด้านโชคลาภ และการเป็นที่รักของผู้อื่น การบูชาท่านที่ดีที่สุด คือการปฏิบัติบูชา ยึดเอาวัตรปฏิบัติของท่านมาดำเนินชีวิต เป็นต้น ส่วนเรื่องเครื่องบูชาสังเวยนั้น แล้วแต่ท่านจะศรัทธา แต่ขอให้พอเหมาะพอควร อย่าให้เป็นเรื่องวุ่นวาย ต้องเดือดร้อนในเรื่องนี้ เพียงน้ำสะอาด ดอกไม้หอม ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ถ้าอยากจะถวายอาหาร ผลไม้นั้น ขอแนะนำว่าให้ไปถวายพระสงฆ์ และอุทิศบุญไปให้ท่าน เป็นการดีที่สุด เป็นการเชื่อมบุญกับท่านด้วย เพื่อเปิดทางให้เราได้รับเมตตา จากเจ้าของพระคาถา และเทวดาที่คุ้มครองพระคาถานั้น